วันนี้มาในฮีโร่ Magebane นะครับผม ก็ Magebane ตัวเนี้ยก็จะ อัพหนึ่งกับสองนำนะนะครับ แล้วก็อัพ ulti ตอนนี้ก็ห้านาทีครับผม ก็มาดูฮีโร่ในทีมนะครับ ก็คือ Magebane นะ Hammer เพิ่งแตกไปเมื่อกี้อันโดเมดาครับผม อันนี้แพนด้าแล้วก็เฟดนะครับ ส่วนอีกทีมหนึ่งจะเป็นโซซิเลอร์นะฮะไมดาสโครนอสฟาโลแล้วก็จะเป็นเจียวแมนเซอร์หลุดไปนะฮะเขาตัดกับชั้นต่อแล้วก็โดนเตะไป ก็เกมนี้ก็จะเป็นห้าต่อสี่นะ เมดเลนกลางโดนโซซิลกด ก็ไม่ใช่เล่นง่ายๆนะ
ระวัง
แอนโดรนะแอนโดเขาจะมาช่วยแก๊งนะครับ ยังไงช็อตนี้แอนโดเพื่อน stun Magebane ตีตอดแล้วยังไงอึ๊บเออ stun เพื่อนเออหนึ่งสองสามสี่เยเคนะครับผม <laughs> เยเคทำไม ก็โอเคนะครับ Magebane kill ไปได้หนึ่งนะ ตายศูนย์ assist หนึ่งนะครับผม ลาคีไปแล้วสิบเจ็ดตัว เฮบอลนำสี่ต่อสามนะ และเหมือนแอนโดจะโดน เอ้ย แบ่งๆกัน kill บ้างนี่ ดูเลนบอลนะครับผม แฮมเมอร์กับเฟดโอเค เฟดออกลูกแก้วนะ ซับแฮมเมอร์นะครับผม แอนโดกับแพนด้าอยู่ล่าง อ่า
ระวัง
ก็เมเบนก็ต้องพยายามหาฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับผม เพราะว่าเป็นฮีโร่ carry ที่ late มากๆนะ carry สาย strength ครับผม เฮ้ยเมด
Uh-oh, those waves are building up.
อ่า โอ้โห
Hey, princess, go to another castle!
ระวัง
ก็ช็อตนี้ครับผม เมดก็ต้องดันบ้านไปหน่อยนะ เฮ้ยแพนด้าเจอฟาโลว่ะ เฮ้ยเพื่อน เอาเปล่าเฟดด้วยเกี่ยวเออหนึ่งเอ้ย ulti ก่อนเลยเว้ย
My cake is not a lie.
เออ นะครับผม สามศูนย์เข้าไปแล้วช็อตนี้ เมเบนเลือกที่จะออก Steam Boots นะ เพิ่ม strength ขึ้นมา เกมสี่ต่อห้าก็
Uh-oh, those waves are building up.
ยังไงถ้าเกิดเพื่อนๆเจอหรือเพื่อนๆเป็นทีมสี่นะยังไงก็ต้องหาฟาร์มนะครับผมเพราะว่าเงินจะเด้งเร็วขึ้นนะ มันก็ไม่ใช่ข้อได้เปรียบเสียเปรียบเท่าไหร่นะ
ศัตรูหายไป
บนว่ะ โดนว่ะเฮ้ยเพื่อนโอ้โหไหนบอก ห้าสี่ แล้วเกมนำไงเออโดน ว่ะ
Uh-oh, those waves are building up.
ศัตรูหายไป
ก็สกอร์เกมนะครับยังคงเป็นเจ็ดต่อเจ็ดนะครับผมก็ยังไม่มีใครนำใครนะสี่ต่อห้าก็ <laughs> ไม่ต่างนะเลนล่างก็แพนด้านะฮะเขามีการวาดหลังป้อมนะครับผมโอเคเราก็ได้รู้ว่ามีใครบ้างแล้วก็ฟาร์มสบายนะฮะ
Uh-oh, those waves are building up.
เมดว่ะยังไงเพื่อนเอ้ย ulti ไปก่อนติด stun แล้วเข้าไปข้างในเอ้ยใจเด็ดจัดเลยช็อตนี้แล้ว เอ้ยบิงออกได้ไหมเพื่อน
War never changes.
เออ <laughs> เลือดเหลือเจ็ดสิบนะโอเคเดี๋ยว เรา
The Hellborn is bad at tower defense.
บนเราก็แตะนะครับล่างยังไง
The Legion is bad at tower defense.
เอ อ กลางละเพื่อนโอ้โหกลางเลือดป้อมเหลือเยอะมาก
ถอยไป
เฮ้ยใจเย็นแฮมเอ้ยเอาอ่ะเพื่อนเอ้ยโอ้ยลบเป็นข้อยังไงไม่น่ารอดไหมช็อตนี้เอ้ยทีเดียวทีเดียวโอ้โหโดนไม้ดัดไปนะแฮมเมอร์เขาตีแรงจริงแต่ว่าเราเล่นอยู่ในป้อมเขาเลยนะครับผมอันนี้ก็เสี่ยงเกินเฮ้ยเพื่อนโดนว่ะแพนด้าจับฟาโลนะโอ้คิวนิ่ม <laughs> แพนด้าไม่ไม่ตีว่ะเพื่อนเอ้ยกลางว่ะเอ้ยโคนอสโคโอ้โหเย้ช็อตนี้เอาเรื่องว่ะ
I see dead pixels.
นี่เฟดบอกคุ้มคุ้ม <laughs>
The Legion is bad at tower defense.
พร้อมกลางแต้มที่เรียบร้อยครับผม อ่า Magebane เติมยานะ รอรู้หรือเปล่ารู้ไม่เกิดเดี๋ยวไป ตีเลนบอลฮะ เฮ้ย กลางมีประเด็นว่ะ เฮ้ย อันโดโดนเกี่ยววะเนี่ย เอ้ย โห สามว่ะช็อตนี้แพนด้าออกมาได้แล้วยังไงเพื่อน เอ
Should have my own battle theme.
อ
Welcome to your doom.
เมดได้สอง
Kill-tacular! Is your controller even plugged in?
อีเมด
Flawless victory! Shakalaka!
โหช็อตนี้เมดยังรอเลย เก็บสามไปนะ score kill เจ็ดนะฮะ ตายศูนย์ assist สี่
Invisibility.
Magebane เก็บ invis ครับผม น่าจะไปหาจับโคนอสนะเนี่ย อ้าว หลุดเลยเหรอ ฟาร์ม creep ดีกว่าครับ <laughs> เขาน่าจะเป็นออกฟอร์ดวูฟนะ เฮ้ย เหมือนเพื่อนโดนนะน่ะ เมดช่วยเพื่อนป่ะเฮ้ยเพื่อน แอนโดโดนว่ะ โอ้โห เพื่อนตันอย่างสวยช็อตนี้ แอนโดแม่งรอด เอ้ย เฟดไม่รอดว่ะ เออ แอนโดแม่งตีตันอยู่ไกลๆนะ เฮ้ย แพนด้าเหลือเหลืออยู่สามสิบ <laughs> เอาเลือกให้กลับบ้านดิเพื่อนเลือดน้อยอ่ะ เออ อ่ะนะฮะ เฟดก็บอกว่าเกมค้างตะกี้แม่งกด ulti ให้กูเอง <laughs> ช่วงนี้ก็เซิร์ฟแหลกๆค้างๆนะครับผมก็จังหวะออก็คือมีปลั๊กหลุดนะนี่อ่ะเฟดบอกว่าเกมกากนะ อ้าว เฮ้ย เฮ้ย ใจเย็นเพื่อน อีกทีมนึงกดออกไปแล้ว โซซิลเลอร์นะ ได้ตัดการเชื่อมต่อนะครับผม โซซิลกัด <laughs> เพจบอกใจไม่สู้เลย <laughs> โอ้ ตอนนี้ก็เหลือ สามต่อห้า นะฮะ เกม สามต่อห้า เนี่ยถ้าเกิดว่ามี carry late โคนอส เอ่อ ไมดัส แล้วก็ฟาโลนะมีแท้งซับ
The Legion is bad at tower defense.
แล้วก็ carry late จ๋านะ ยังไง ถ้ายื้อได้นะ ก็จะ พลิกเกมได้แน่นอน เพราะว่าของมันไวมาก เวลก็ไม่ห่างกันเท่าไหร่นะ สิบสาม กับเวลสิบ โอ้โห แพนด้าเอาเรื่องว่ะ
Regeneration.
ตบโคนอฟไปนะ เหมือนฟาโลจะมีประเด็นนะ อ้าวมาแล้วว่ะ เอ้ยไม่เฮ้ย ก่อนเราก็ค่อยๆหลอยป้อมไปนะฮะ ป้อมบนโยกป้อมบนป้อมกลาง ป้อมล่างนะครับ เมเบนก็คอยกดฟอสวูฟนะ ดูว่ามีฮีโร่ตัวไหนใกล้ๆ เอ้ยโซซิลมาป่ะเพื่อน เฮ้ยมีใครแอบเล่นวะ ก่อนตอนนี้ สิบห้า นาทีนะครับผม อีกทียังไม่กดคอนนะ เอ้ยโซซิลโซซิลเอ้ยโดตัส โอ้โห
Try blowing on the cartridge next time.
หมุนหนึ่งรอบแต่ไม่ออก skill นะ
It's super effective.
<laughs> แพนด้าจังหวะนี้สวยจัดโคนอสโดม
Flawless victory!
damage ไม่พอเพื่อน
Trick or treat or murder.
<laughs> สงสารเลย คนไม่พอหรือว่าแรงไม่ ถึงก็ไม่รู้
The Legion is bad at tower defense.
กด concede นะฮะนาทีที่สิบหกนะครับ ได้บาร์ไหม โซซิลยังไม่ ulti นะเมื่อกี้ เฮ้ย ulti ไม่โดนใครเลยไหม <laughs> เออว่ะ เอ้ยเฟดเฟดยังไงเอ้ยแพนด้าช่วยเพื่อนเออเฟดตีตีเพื่อนตีเพื่อน เอา โคนอสแม่ง
Three kills already? Gets the double!
เฮ้ย แพนด้าโดนแล้วช็อตนี้โดดออก อ่าโคนอสไม่รอด เอ
Up, left, X, down, square.
อ ก็ตอนนี้ครับผม Magebane เราก็ เก้าศูนย์ ไปแล้วนะ อีกหกตัวจะอิ่มนะ ก็มาลุ้นกันครับว่าจะยังไง อีกทีมจะ เอ่อ กดคอนก่อนไหม ใจเขาสู้นะ สิบห้า สิบหก นาทีไม่คอนนะ สามต่อห้า น่าจะรอเลทแหละ ระหว่างนี้ Magebane ก็น่าจะกลับบ้านเดี๋ยวเราไปดูเลนล่างครับผม เฟดกับแฮมเมอร์ จะดันป้อมได้ไหม เฟดกด ulti นะครับผม หาเกี่ยวในป่ายังไงเพื่อน เฮ้ย ไม่วนไปไหนเพื่อน อ่า double damage ก่อนนะครับผม เฟดมีคาถาฟ้าเลยด้วยนะ ไม่ดัด ไม่ดัด หนีพุ่งไปเลย เฮ้ย ไม่มีใครออกป้อมเลยเว้ย เฮ้ย ไม่ดัดเพื่อน เล่นกลาง เล่นกลาง เออ เกี่ยวให้ได้ เกี่ยวสองนะ เออ
Bonus round.
โคนอสมาโดนตัน
You and I are gonna be real good friends.
โอ้โห ตอนนี้เหลือฟาโรห์ตัวเดียวน่าจะกันไม่อยู่ฮะ ก็ดันล่างเลยเพื่อน ก็ยังไงถ้าเกิดเพื่อนๆเจอเกมแบบนี้นะ ยังไงใจสู้กันหน่อยครับผม รอเลทมาน่าจะไหวอยู่นะ อย่าเพิ่งกดออกนะครับ ยังไงต้อง ใจสู้นะ
The Legion is bad at tower defense.
ว่าถ้าเกิดเกมแบบนี้แล้วมันก็จะโห คนที่เหลือนี่สงสารเลยนะฮะ ตอนนี้ฟาโลโคนอสแล้วก็ไมดัสนี่น่าจะเครียดแล้วล่ะ ยังไงดี ฟาร์มก็ไม่ได้ จะกันก็กันไม่ได้ด้วย เออ ทางเดียวคือให้โคนอสโดมแล้วไมดัสศาสตร์ เฮ้ย เต็มที่แล้วเพื่อน เฮ้ย เล่นในป้อมเลยว่ะ โอ้อย่างนี้ไม่ไหวแล้ว
Bonus round. It's super effective.
โอ้โห อันนี้เขาคือเขาเล่นในป้อมเขาไม่ตีป้อมกันแล้วอ่ะ
Bonus round.
โอ้โห เมดเบน
Killtacular!
สิบสองศูนย์ ไปแล้ว อีกสามตัว อิ่ม
Uh-oh, those waves are building up. The Legion is bad at tower defense.
โอ้โห เกมขาดครับผม เกมนี้แบบขาดลุ่งลิ่งเลย ก็น่าจะจบแล้วมั้งเนี่ย อ่า นะครับผม ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบเกมแนวนี้นะ ก็ <laughs> นะครับผม กด subscribe นะครับ กดถูกใจนะ กดคอมเมนต์ได้ครับผม อ่า ชอบอยากให้ ทำเกมแนวไหนบอกได้นะครับผม
The Legion barracks overheated!
ขอบคุณเพื่อนทุกคนที่ติดตามนะครับผม ขอบคุณมากครับ